สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็ เอ่อ มีเวลาที่จะเดินทางนะครับ มีภารกิจที่ต้องเดินทางลงสู่ จังหวัด กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหกเนาะ เป็นวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ตอนนี้พิกัดที่ผมอยู่ก็คือ อ่าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ซึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ มีรถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีรถนี่มา <laughs> รถขายของ <laughs> ก็ เดี๋ยวให้รถไปแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้เร็วเรียวกันเลยนะครับทุกคน ก็ นี่นะฮะ ผมอ่ะขับรถ ของ Honda City ZX นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ผมอยากจะรู้ว่ารถผมจะกินน้ำมันมากขนาดไหนนะครับ จากนี่ จากพิษนครไทยพิษณุโลกนะครับ ไปถึงกรุงเทพมหานคร นะครับ จะหมดค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับ โดย โดยนะครับ เราจะมาดูนะครับก่อน ตอนนี้ผมอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน แต่ว่าผมจะยังไม่เติมน้ำมัน ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า น้ำมันผมมีเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนิดนึงนี่ครับ โอเค นี่นะครับ น้ำมันผม ครึ่งเอ่อครึ่งถังนะ ตอนนี้เลขไมล์ผมอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นหกพัน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะครับ นี่ครับ ก็อยู่หน้าปั๊มน้ำมันนะครับ เรามาดูกันว่าผมจะเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ แล้ว ผมจะขับ ไปยาวๆเลย แล้วก็ถ้ามีการเติมน้ำมันเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะบอกหรือ แต่ถ้าผมอาจจะผมอาจจะไม่เติมนะครับ ผมจะผมจะรอดูว่า ถ้าไม่เติมผมจะถึงกรุงเทพมหานครไหม คือผมผมจะให้น้ำมันเต็มถังเลย ระยะจากที่นี่ไปกรุงเทพมหานครก็ห้าร้อยหรือ สี่ร้อยกิโลนี่แหละ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นแผนที่ให้ดูนะครับ ว่าระยะทางเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า City ซี เอ็กซ์ คันนี้นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ก็ จะกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้เราก็ กำลังจะเข้าเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้รอ รอเอ่อ รอลูกค้าอีกท่านหนึ่งกำลัง นับเงินจ่ายเงินก่อนนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอก่อนขออนุญาตจิบกาแฟไปด้วยครับผมก่อนเดินทาง วันนี้ก็มีภารกิจนะครับ ไปบันทึกเสียงนะครับ ศิลปินท่านหนึ่งที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็ สำหรับท่านไหนนะครับ อยากเป็นศิลปินนะครับ อยากทำเพลงทำดนตรีนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ ผม ผมทำดนตรีนะครับ ผมรับทำดนตรีนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับ ว่าผม ทำดนตรีส่วนมากจะเห็นผมแค่ซ่อมรถเนาะ <laughs> เวลาลงลงในช่องอะไรแบบนี้ก็จะเห็นแต่ซ่อมรถ แต่ผมก็จะบอกนะครับว่า ผมรับทำดนตรีนะครับผมเป็น music producer นะครับ แล้วก็ Arranger Complete ก็ใช่นะครับ หรือใครมีดนตรีมาแล้วอยากให้ผม Mix Master Edit เสียงอะไรแบบนี้รับทำหมดนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ ใครอยากได้ผลงานที่คุณภาพนะครับ ก็ ทักได้ครับผม ใครอยากรู้ว่าผมมีผลงานอะไรบ้างก็ไปดูได้นะครับ นามปากกาของผมคือภาคิณ ดี แอล Studio นะครับ หรือบางคนก็ใส่เป็นภาคิณอามาตย์มนตรีตามชื่อจริงนะครับ ก็ search ดูได้นะครับ ผลงานรวมๆก็ พันกว่าล้านวิวนะครับ ที่ทำมานะครับ ไม่ไม่ใช่ทำดนตรีอย่างเดียวนะครับ ก็คือผลงานรวมทั้งที่เป็นเบื้องหลังให้กับศิลปินต่างๆ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ครูนะครับผมเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อน ชึบ เก้าหนึ่งเต็มถังครับ
เก้าหนึ่งเต็มถัง
ครับสแกนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ไปเติมน้ำมันก่อนครับผม มาแล้วฮะ เราจะถ่ายทุก อริยบทเลยนะครับ อ้าว <laughs> คนคนเติมก็เติมหลายให้หลายคนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอนะครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ลิตรละสามสิบแปดบาทจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์นะครับผมในวันนี้นะฮะ น้ำมันเก้าหนึ่งนะครับ โอเคครับ น้ำมันไหลต่อครับผม อาจจะรอดูกันครับ น้ำมันครึ่งถังกับ น้ำมันลิตรละ สามสิบแปดบาทจะได้กี่ลิตร กว่าจะเต็มถัง จะหมดไปกี่บาทครับ รอดู เอาอย่างนี้ ดีกว่า ผมจะไม่ขึ้นสลิปนะครับ เพราะเผื่อมันมีโค้ดมีอะไร ให้ดูที่นี่เลยครับ ให้ดูที่ ตรง ราคาน้ำมันเลย นะครับ นี่ชัดๆ แปดร้อยแล้วฮะ ยี่สิบสองลิตรไปแล้ว ยี่สิบสามลิตร อ่า โอเค น่าจะถึง เก้าร้อยหกสิบ บาทแน่ๆเลย อ่า ชัวร์ครับ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับทุกคน ยังไงก็ นี่นะฮะ คือยอดน้ำมันนะครับ เราจะทำการ จ่ายตังก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เรากำลังออกจากปั๊มนะครับ ทีนี้เราก็จะ let's go น้ำมันเต็มถังนะครับ มานะ มาดูมาดู น้ำมันเต็มถังนะ นี่นะครับ น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ โอเค let's go สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ผมจะอัปเดตระยะทางเรื่อยๆนะครับผม
ต่ออีก หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
โอเคครับ นี่คือระยะทางนะครับ ระยะทางที่ผมจะเดินทางนะครับ ก็คือประมาณใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สาม นาทีนะครับ ระยะทางก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับผมก็ เมื่อกี้เติมน้ำมันไปนะครับ เอ่อ เก้าร้อยหกสิบ บาท น่าจะจำไม่น่าเออ ใช่แหละ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวทุกคน จะไม่เห็นระยะทางนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวอัปเดตทางเรื่อยๆนะครับ ผมจะต้องไปเส้น พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ ไป ทาง น่าจะไปทางเส้นพิจิตรนะครับ พิจิตรแล้วก็ยิงเข้า อะไรอะ นึกก่อนนะ ลพบุรีนะครับ พิจิตร ลพบุรี แล้วก็อ่าง เอ่อ อ่างทองใช่ไหม เอ่อ น่าจะไปเส้นนั้นนะ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็กำลัง ถึง ถึงช่วงบ้านแยงนะครับทุกคน ก็กำลังลงเขานะครับ กำลังสวยงามเลยฮะ ตอนนี้หมอกกำลังลงฝนกำลังตกครับผม นี่นะฮะ เรากำลังจะตีรถจากนครไทยนะครับ ไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับ ดูหมอกครับทุกคน เอาบรรยากาศมาฝากครับ ก็ จริงๆการ การขับรถลงเขาก็ไม่ควรถ่ายคลิปถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ ฝากถึงน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อันตรายนะครับ ต้องชำนาญมากนะครับ ถึงจะ ต้องมีความชำนาญนะครับ ต้อง เออ ต้อง ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ในการขับรถนะครับ ก็ นี่นะฮะ บรรยากาศหมอกนะครับ หมอก ดีๆ หมอกสวยๆนะครับ เก็บบรรยากาศให้ทุกคนมาดูครับ ในระหว่างการเดินทางครับผม โอเค ทีนี้เราก็จะยิงเข้าพิษณุโลก กันต่อนะครับ น่าจะเป็นอำเภอวังทองนะครับทุกคน เราจะหักเลี้ยวช่วงวังวังทองนะครับ บรรยากาศสวยๆครับ เก็บมาฝากทุกคนครับผม นี่นะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึงวังทองเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการเลี้ยว อ่าเขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายมือนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการยิงตรงๆเลยนะครับ ยิงตรงถึงอ่าโอ้อีกไกลเลยครับประมาณสัก สองร้อยกว่าโลเลยนะครับ จะถึงแถบแถบลพบุรีเลยนะครับผม เส้นนี้นะฮะเดี๋ยวสายสี่แยกวังทองนะครับก็ ยิงยาวๆกันครับทุกคน ผมก็ไม่ยังไม่ได้แวะพักที่ไหนนะครับ ตอนนี้ขี่มาแล้ว เจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับผม ตามระยะทางใน โอ บี ดี นะครับ ขี่มา เจ็ดสิบสี่ กิโล ใช้เวลาไป ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการยิงยาวๆไปนะครับผม ฝากติดตามกันต่อครับ ตอนนี้น้ำมันก็นี่นะ น้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันยังไม่ลดนะคนนะ อันนี้นะนี่ก็คือ เจ็ดสิบสี่ กิโลตามเวลาที่ผมแจ้งไปนะครับ น้ำมันยังไม่ลดลงนะครับผม ขี่อยู่ประมาณ เก้าสิบ นะครับ โอเค let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ถึงจังหวัดพิจิตรนะครับ น่าจะเป็นทางเข้าพิจิตรนะ คิดว่า นี่นะฮะ น้ำมันก็ยังไม่ลดลงนะครับ ระยะทางขี่มาแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลนะครับ ตรงคำว่าดิสนี่นะฮะ เวลาก็หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับ ติดตามกันต่อนะครับ Let's go City ZX ลุย โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ถึง น่าจะเป็นสี่แยกเขาทรายนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขานะครับ นู่นนะครับนู่นนู่นนู่นมีหมอกด้วยนะครับ ทุกคน ก็ตอนนี้ขี่มาแล้วนะครับ ก็ระยะเวลาระยะทางก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ เวลาที่ใช้ไปก็หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ ความร้อนหม้อน้ำก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบหก องศานะครับผมนิ่งๆนะครับ ก็น้ำมันนะครับ ดูน้ำมันกันครับ โอ้น้ำมันลดลงมาแล้วนะฮะ เริ่มน้ำมันเริ่มลดลงมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ เข็มน้ำมันเริ่มขยับนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็จะไปกันต่อนะครับผม ปลายทางก็คือกทมนะครับผม Let's go โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็ ขี่มาแล้ว สองร้อยสิบเจ็ด กิโลนะครับ ใช้เวลา สองชั่วโมง สามสิบสาม นาทีนะครับ ระยะทางนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงไหนนะ แต่ว่า นี่คือน้ำมันนะครับ น้ำมันที่ลดลงไปนะครับผมจากเต็มถังนะทุกคนที่ผมเติมไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็คือ เก้าร้อยหกสิบ บาท นะครับ จากครึ่งถังขึ้นไปเต็มถังนะครับ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ได้ ยี่สิบ กว่าลิตรนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ มาประมาณละสัก ครึ่งครึ่งหนึ่งของ เก้าร้อยหกสิบ บาทละมั้ง ถ้าคิดเล่นๆนะ คิดเป็นตัวกลมๆนะครับ ประมาณสี่ สี่ห้าร้อยนะครับ หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ สองร้อยสิบเจ็ด กิโลครับผม Let's go ไปกันต่อนะครับสำหรับ City ZX คันนี้ ครับผม อ่ะ โอเคครับผม ก็ตอนนี้นะฮะ ผมก็ แวะเข้าปั๊มนะครับ เพื่อ ทำธุระส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ขี่มาแล้ว สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ใช้ ใช้เวลาไป สองชั่วโมง สามสิบแปด นาทีนะครับ ส่วนความร้อนหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด องศานะครับผม รอบเครื่องก็ยัง อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ นิ่งๆนะครับ ก็ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบ นาทีนะครับผม ก็เดี๋ยว ขอทำธุระส่วนตัวก่อนแล้วก็ เดินทาง ต่อ นะครับผม ตัวนี้น่าจะรีเซ็ตใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเอาเลขเลขตัวเลข สองร้อยยี่สิบเอ็ด นี้นะฮะ ไปไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปไปบวกกันต่อนะครับ ไปบวกกันกับ ตัวใหม่นะ เพราะว่ามันจะต้องนับใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าดับเครื่องนะครับผม โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับผมเราก็ได้ของกินแล้วนะครับ นี่นะฮะ ZX ของเรานะครับ ตัว ที่นำเราเดินทางนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปกันต่อ นะครับ โอเค ก่อนการเดินทางนะครับ เราจะต้องเติมลมไว้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ เริ่ม เตรียมพร้อมนะครับผม ไปเราลงไปเติมลมกันก่อนนะครับ เราเติมลมเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ ลำดับต่อไปนะครับ ผมเออผมลืมบอกเลยนะครับทุกคน ผมเติมลมอยู่ที่สามสิบสองนะครับทุกคน ผมใช้ลมแรงลมอยู่ที่สามสิบสองนะ City ZX นะครับ ผมไม่รู้ว่ายางผมขอบเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูเลย อ่าเดี๋ยวผมต้องหาที่จอดกินข้าวสักแป๊บหนึ่งก่อนเดินทางต่อนิดนึง ตอนแรกว่าจะเดินทางต่อแล้วลืมเลย ลืมกินข้าวครับผมทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ จอดก่อนชวบ โอเค สักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราถึงปั๊มเอ่อ ได ไดตานอะไรสักอย่างนะครับที่เป็นของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวสักแป๊บหนึ่งฮะห้านาทีครับผม โอเคครับทุกคน กินข้าวอิ่มแล้วอ่าเวลาจอดความร้อนขึ้นนะครับทุกคนแปดสิบเจ็ดนะ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ดนะครับ เอ่อกินข้าวไปสิบหกนาทีนะครับดูนะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็จะเดินทางต่อครับผมนี่นะฮะน้ำมัน น้ำมันยังอยู่ที่เกินครึ่งถังเอ่อไม่ใช่สิ อยู่เกินครึ่งถังมาเยอะอยู่พอสมควรทีนี้ก็จะเหลือระยะ ทางประมาณสองร้อยกว่ากิโลนะครับไปไปดูกันว่า อ่าถึงกรุงเทพน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็ ถึงทาง
อีกแปดร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลขสามสอง
ทางแยกใหญ่นะ ทางแยกเข้าเส้นเส้นหลักแล้วนะครับ เอ่อจะเป็นเส้น กรุงเทพแล้วนะฮะ ก็ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว หกสิบเก้ากิโลนะครับ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะเส้นทางแยกอยู่ข้างหน้านะฮะ
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลขสามสอง
โอเคครับ ขออนุญาตเดินทางต่อ นะครับนี่ฮะ กรุงเทพสิงห์บุรี เราต้องไปตรงนี้นะฮะ
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
โอเคทุกคน Let's go โอเคครับเมื่อกี้นะครับผมลืม <laughs> ผมลืมถ่ายไว้ตอนก่อนจะลงรถนะครับก็ นี่นะอุ๊ย มีไฟละโอเค นี่นะครับก็เหมือน มันรีเซ็ตไปแล้วฮะเมื่อกี้ขับมาเก้าสิบกิโลนะครับตอนนี้เราถึงสิงห์บุรีนะครับผมก็ เราเดินทางกันต่อนะนี่นะครับ น้ำมันเหลืออยู่น่าจะตอนเหมือนตอนที่เราเติมนะครับน่าจะ น่าจะ หมดไปแล้วประมาณเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทครับ ระยะทางที่เราขี่มาก็ประมาณสักสามร้อยกว่ากิโลละ นะครับผม ไป ผมขออนุญาตเดินทางต่อ เอาละฮะตอนนี้เราถึง น่าจะ ใกล้ถึงอยุธยาแล้วนะครับนี่นะฮะมีป้ายบอกนะ ใกล้ถึงอยุธยาแล้วครับผมนี่นะมีถึงตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไร นะ ตรงหลักกิโลเมตรที่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้กี่กิโล สามสิบแปดกิโลครับผม จากที่ออกจากบางจากเมื่อกี้นะฮะ Let's go อยุธยาแล้วครับผม ตอนนี้ขับมาจาก บวกเก้าสิบหกกิโลนะครับ แล้วก็อีกหกสิบห้ากิโล นะครับ เก้าสิบหกบวกหกสิบห้าก็จะอยู่ที่ราวๆสัก หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ อยุธยาครับผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้ผมแวะอยุธยาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะมาซื้อของฝากนะครับให้พี่พี่สาวกับพี่ชายนะครับ ผมเมื่อกี้ผมบอกกิโลผิดนะ ก็ เก้าสิบหกบวกกับหกสิบเก้ามา ผมตกเลขนิดนึงเก้าสิบหกบวกหกสิบเก้าน่าจะราวๆร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบกิโล อ่ะดีเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะครับร้อยเจ็ดสิบกิโลนะครับใช่ไหม หกสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบกว่าเออประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ บวกกับสองร้อยกว่าโลที่เราขี่มานะครับ ตอนนี้น้ำมันนะครับก็เหลือเนี่ยนะฮะ น้ำมัน น่าจะลดลงมาจากครึ่งถังไปแล้วนะครับ ตอนนี้ระยะทางที่ถึงจุดหมายนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสักหกสิบกิโลนะครับก็ ถึงที่หมายนะครับ นี่นะฮะเป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากเดินทางนะครับว่า จากสมมุติว่า จากพิษณุโลกนะครับ มากรุงเทพจะหมดค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับคำนวณค่าใช้จ่ายได้นะครับเป็นแนวทางนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ ไปติดตามกันต่อนะครับและแวะซื้อของฝากแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนเราได้ของฝากแล้วนะครับเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ว้าวเลขไมล์กำลังสวยนะ <laughs> สามห้าหกหก ห้าห้านะครับผม นี่นะฮะ ระยะทางอีกประมาณ หกสิบกิโลนะครับถึงที่หมายนะครับผม let's go โอเคครับทุกคนนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ ต้องได้สตาร์ทรถใหม่เพราะว่าลืม ลืมครับลืมลืมลืมอะไรลืมลืมว่า จะต้องถ่ายคลิปก่อนที่จะลงรถพอดีพี่ชายมารอรับนะครับก็เลยต้องรีบลงรถไปก่อน ลืมถ่ายคลิปเลยนะครับนี่นะครับก็คือน้ำมันจะเหลือประมาณนี้นะครับ ถ้าตีเฉลี่ยเป็นยอดเงินนะครับ ที่ จากจุดแรกนะครับเราย้อนไปดูคลิปต้นคลิปนะครับว่าน้ำมันมีเท่าไหร่ก่อนจะเติมน้ำมันนะครับ จะอยู่ห่างจากที่เราเติมน้ำมันไม่เยอะนะครับเพราะว่าก่อนที่เราเติมน้ำมันก็คือเกือบถึงครึ่งครึ่งถังนะครับ นี่นะฮะ สุดท้ายแล้วนะครับนี่นะฮะมาถึงบ้านพี่ชายนะครับก็ ใช้ระระยะทางประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สามสิบ สี่ร้อยสี่สิบกิโลประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าตีเป็นเลขกลมๆน่าจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หรือไม่ หนึ่งพัน บาทประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราเติมน้ำมันไปเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับในช่วงในช่วงข้างต้นต้นคลิปนะครับก็คือ ก่อนจะเข้าเติมน้ำมันนะครับมันจะมีน้ำมันครึ่งถัง ก็กลับมาเกือบอยู่เท่าที่เดิมแต่แค่ลดลงมาจากที่เดิมนิดนึง นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้สำหรับคนที่ อยากรู้ว่า City ZX ประหยัดน้ำมันไหมหรืออยากรู้ อยากคำนวณค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับว่าระยะทางเท่านี้รถเรารุ่นนี้รุ่นนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือรถรุ่นอื่น จะใช้น้ำค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับประมาณนี้นะครับ ในในราคานี้เนี่ย ในค่าใช้จ่ายประมาณนี้อยู่ที่น้ำมันอยู่ที่ลิตรละ สามสิบแปดบาทนะครับ ถ้าถ้าน้ำมันเอ่อเขาเรียกว่า ถ้าน้ำมันเอ่อ มัน จะว่าไงอ่ะมันเอ่อถูกกว่านี้มันคงจะประหยัดกว่านี้นะครับผม City ZX ครับผมขอบคุณครับทุกคนขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะมีทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ ชีวิตประจำวันของเรานะครับก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม